อันนี้อ้อ อัปเดตเลยครับ นี่ครับอากาศ อันดังใช่ครับ เหตุการณ์ได้เลยครับ เอ็นสองวันครับ ที่เออให้ครับ เนี่ยการครับ นี่ครับอากาศดีครับ อยู่ช่าง อาครับ อัปเดตครับอันนี้ครับ
มาคือเอาคือเอาโกงที่โกงที่ตื่นนะ
เอ็นสองวันครับ
สูบยาโย
โอ้ยทำคลิปนั้นไลฟ์สด
บอก ทำคลิปอะไร ติดหนึ่งมีนั่นไหนสูบยาอยู่แล้วทำคลิป เห็นบอกพงมันยานงดสื่อ
นี่ครับอากาศ อ้อนนี้ครับอากาศอ้อนนี้ครับ
ไปเดิน เดินมาสำรวจว่าถามช่างช่างชื่ออะไรทำอะไรมั่งวันนี้อะไรก็ว่าไป
นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ ทางคนก็คันปูครับ นี่ครับ ทางนั้นครับ น้อง น้องชายครับ แล้วพ่อพี่สาวเล่นครับ ทางนี้ทำเป็นตู้อยู่ครับ นี่ครับ
โอ้ชื่อไว้แล้วบาท
รถไฟจะใช้ครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
เออนี่ครับอากาศ
คนละทางคนละทางสิ
เออทางคนละทางอ่ะ
นี่ก็สังกะสีก็ดีกว่าของโรงงาน
นี่ครับทางทอง ทองอังเออครับนี่ครับทางทองครับ
ก็สวยงาม
นี่ครับ
พื้นก็เป็นไม้นะครับพื้นไม้นะครับเป็นสองชั้นต่ำนะครับ
อากาศครับตอนนี้ครับอาเดตเออครับ
สองชั้นต่ำ
ไอเอสอง
แต่ว่าเราจะเข้าไป
ไอไอเอ็นสองไอสอง ทางวันอ้ออยู่ครับ
เอาแต่เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้นะครับ
เขาอ้อ อัง
มาสบานมา
เพราะว่ามันต่ำเกินนะครับต่ำเกิน
อันครับ บ้าน บ้านหนึ่งชั้นครับบ้านหนึ่งชั้นครับแบบ โนเลยครับที่ออนแบบ
มันยิงมันยิง
เป็นการชิ่งครับนี่ครับมีบรรยากาศดีครับ นะครับ ดีเอฟครับ มีช่างครับ ช่างที่นี้ครับ
โอ้เด็กได้แต่บ้านนี้แหละ
ตัดไหม
บ้านไฟฟ้าดิมันยังแห้งนะ
อ้าว
นี่
เออ
บ้านทับเป็นหรือเปล่า
ครับมา
พันครับครับ
มาครับเอาแบบธรรมดาก็ต้อง
นี่นะคะอันนี้คือ
ก็ซื้อ
มียอดครับ
หน้าบ้าน
ยอดมียอดสองครับครับ สีช่อง นี่ครับเรือนอาบออนแอนครับ ออนออนดังกันครับมีพายโลครับพัน คูแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ มาสองขายุนครับ รอสุดนี่ครับเสร็จเลยครับ อืม
อันนี้คือรอบๆบ้านของสายบุญนะคะ
รอขายุนครับ นี่ไอครับ นี่ครับสวัสดีครับ
เดินตรงไหนตามไม่ได้เลย เห็นพวกผมอยู่ช่องใหญ่เดินไปแสดงว่าต้องมีคลิปเด็ดแน่นอน
ต่อไป
ยังไงเห็นช่องใหญ่อย่างผมเดินเนี่ยเห็นไปทางไหนตามเลยยังไงต้องเป็นคลิปเด็ด
ขอบคุณครับพี่รัญญาดูดมากดให้นะครับ ผมมาจาก
ตามเลยตามแล้วก็ไปถ่าย
ไปติดตามช่องลุงหว่างให้ด้วยนะ อ่าพี่ตุ๊กเดินมานี่ละ
นี่ครับ
แล้วกดให้แล้วครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวต่อสุดตอนนี้ครับ นี่ครับ ได้ทางบ้านหลายเป็นชาตินี้ครับดีใจนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจนะครับ ได้เสร็จเลยครับ แอนแอดไทยดึงครับ อ้อมครับ
ครับแอดแอบรักครับ ยาพม่ามาให้บาต้นหน่อยจ้ายาหมอง ยาหมอง
ของงงว
ฝีมือน้องต้น
หรือไอครับหรือช่องไงครับทางทางเลยครับ
ทุกคำต้องลงท้ายด้วยเพราะแกพิมพ์เข้าไปว่า คลิปนี้คืออะไรในเนื้อเนื้อคลิปคืออะไรปุ๊บแล้วก็แกต้อง ทับปุ๊บแล้วก็ชื่อลงแกชื่อลงท้ายคลิปตลอดลุงหว่างกกอกเข้าใจไหม ต้องลงแบบผมนี่ตลอดด้วย เอาเดี๋ยว เอาไปไหนล่ะนั่นนี่ ลุงหว่างกกอก เนี่ยต้องเอาออกต้องต้องติดที่เงินเนี่ย เนี่ย พอแกไอ้ทุกอย่างที่อยู่ในที่คลิปปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ทำให้มันเป็นอันนี้ขึ้นมาระหว่าง ลุงหว่างกกอกไปนี่เด้อ แล้วก็ แท็ก ใส่แท็ก ใส่แท็กคือนี่ ทันไหม ไม่ทันเนาะอ่านี่
นี่ท่านนี้นี่เออเอานี่นี่
อืมคือตรงนี้เซตใช่ไหม
อืม
นำมากดเข้าแท็กนี่ตัวแรกบรรทัดแรกที่มีรูปปากกาอยู่เด้อ กดเข้าไปก็จะ ลบเนี่ยออกก่อน นี่ตัวนี้คือตัวแท็กนี่กดตัวนี้เข้าไปปึ๊บ แล้วก็ พิมพ์ลุงพลป้าแตน ลุงพลป้า แตน ตัวนี้จะสำคัญที่สุดคือตัวนี้ ทุกคลิปที่ออกไปเขาจะพิมพ์คำว่าลุงพลป้าแตนเขาเราก็จะเห็นคลิปเรา นี่ตัวนี้ได้แล้วก็อัปโหลดไปเลยนี่ปึ๊บ ถัดไปอัปโหลดถัดไปอัปโหลด นี่อัปโหลดแล้วเตรียมลง อยู่หน้านี้ก่อน เดี๋ยวสักครู่มันก็จะ เซตเปิดสร้างรายได้ได้แล้วใช่ไหม
ยัง
เอ้าไหนว่าได้แล้ว
เปิดยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้
อ๋อ เนี่ยก็อัปโหลดไปนี่แหละ ปาดกี่สองนาที เอาโหลดไว้ถ้ามันไม่เป็นไรทำเปิดสร้างรายได้ไม่เป็นไร
ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
อ่ะอันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เจ็ดนาทีกับแปดนาทีไม่เป็นไรจะไม่ต้องถึงแปดนาทีเพราะเราจะสร้างรายได้ไม่ได้เนาะโอเคลงนะครับเอาลงลงคลิปเลยปิดคลิปเลยพูดเลย ขอบคุณครับสำหรับขอบคุณค่าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe
ครับ
สร้างแล้วป่ะ
ครับ
แล้วแล้วไอ้แล้วไอ้เวลาโหลดคลิปนี่ไปเปิดสร้างรายได้ใช่ไหมเปิดกดทุกตัวใช่ไหม กดทุกตัวนะ
อืม
กดทุกตัว ไม่มี เอฟ ซี ฝากข้อความมาว่าให้ ให้บอกบอกให้กดเปิดสร้างรายได้ให้เปิดทุกตัวกดทุกตัวใช่ไหมที่ที่ผมบอกอ่ะ
เออ
อ่ากดเปิดแล้วก็กดปุ๊บแล้วมันก็จะเขียวขึ้นมันจะขึ้นเขียวอย่างเงี้ย
เออได้เออได้
เขียวอย่างเงี้ยเออมันจะเขียวอย่างนี้ทุกตัวเนี่ยอ่าประมาณเนี้ย
เออ
หมดทั้งคืน
เห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะครับผมเอฟ
เออ
ซี นะครับที่เป็นห่วงเบานกนะครับว่า ยังไม่กดสร้างรายได้นะฮะอาจสงสัยบางงานจะไม่มีโฆษณา
ใช่ไหม
ช่วงนี้มีติดเหลืองไหม
เขาไม่มี
ช่วงนี้มี
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
โอเคแล้วแกเป็นแล้วโอเคโอเคเก่ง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 
อาจารย์คุณไม่มีโฆษณาเหรอเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี เป็นห่วงเบานกว่า
ยูทูบกัน
อ่ากลัวไม่มีโฆษณา
เหมือนกันครับปล่อยเหมือนกันนะเนาะ
ขอให้ติ๊กหมดทุกตัวนั่นแหละที่มันมี
ใช่ไหม ผมก็ไปเลยเนาะรับดูเนาะ
ถ้าคลิปแปดนาทีอ่ะ
อืม
มันจะได้โฆษณาเยอะ เราก็ทำคลิปแปดนาที เดินไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะไรประมาณนี้อ่านะ
เอาอีกชื่ออะไรนะพิมพ์ว่าอะไรใช่ไหม
ไปดูช่างหน่อย ไปดูช่างมันจะมันจะอันนี้
อัปเดต
มันอยู่ใกล้ๆช่างหน่อย
เอาจบที่ตอนนี้ครับ
อัปเดตบ้านสายบุญบ้านอัปเดต
นะครับ